ธรรมดาถุงหนึ่งครับ
มันก็ไปรับฝรั่ง
คันเบลเลอร์เลยเรือ <laughs> รถเรือโดยสารหรือว่าเรืออะไรครับ
เขาไปรับฝรั่ง
อ๋อเหรอครับอ๋อนักท่องเที่ยว
เดี๋ยวนี้ไม่มีคนออกไม่มีแล้ว
อืม เอาเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีเรือโดยสารแล้วครับ อืม
ถ้าจะไปมีตอนมีตอนหกโมงครึ่งมั้งเขาว่ามีเรือที่เขา
อืม
เขาออกไปรับแบบเนี้ยเขาเขารับไปด้วยมีเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่มีเรือโดยสารแบบนั้นไม่มีแล้ว
โอ้
อย่างเงี้ยถ้าเราไปกับเขาก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปท่าไหนนะ
อืมเขาไป เขาต้องมีคิวของเขาจอด
อ่า
แล้วตอนนี้มีวิ่งอ่ะคนหนึ่งถึงยี่สิบ น้ำมันมันแพงไง ตอนสมัยรุ่นรุ่นเนี่ยสองบาทเอง ท่าช้างวัดเตี้ยสองบาท
เอาเหรอครับผม เดี๋ยวนี้ก็มันก็ตามยุคตามสมัยแหละ
น้ำมันน้ำมันถังสิบสี่